ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์ห้วยบง60นะครับ อายุประมาณ5เดือน20วันนะครับ ก็ต้นสูงประมาณ2เมตรนะครับ ยื่นมือนะครับ ตัวนี้จะ660นะครับ เรามาดูลักษณะกันก่อนนะครับ ห้วยบง60จะเหมือนห้วยบง80มากนะครับ แต่จะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างเดียวคือสียอดนะครับ สียอดจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงอมม่วงนะครับ ส่วน 80 จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ส่วนขนตาและใบก้านใบจะเหมือนกันเกือบทุกอย่างครับ สังเกตง่ายๆแค่ยอดนะครับ ถ้ายอดสีแดงอมม่วงก็คือ 60 ถ้ายอดสีเขียวแบบนี้ก็จะคือ 80 นะครับ เรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยขนตานะครับจะตั้งนะครับ ขนตาตั้ง ก้านใบก็จะสีเขียวนะครับ จะมีอมชมพูประมาณครึ่งก้านนะครับ ส่วนใบก็จะเรียวยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับห้วยบง 80 ให้ดูนะครับ ว่าเหมือนกันมากครับ เห็นว่าขนตาก็ยาวเหมือนกันครับ ก้านใบก็จะมีสีอมชมพูประมาณครึ่งก้านใบเหมือนกันครับ ส่วนใบนะครับ ก็เรียวยาวเหมือนกันครับ ถ้าสังเกตดูดีเห็นไหมครับ คล้ายกันมากนะครับ ส่วนลำต้นนะครับก็ สีเงินอมเขียวนะครับ ส่วนตัว 80 ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันมากนะครับ แตกต่างแค่ยอดครับ และหัวสีหัวจะไม่เหมือนกันครับ เรามาดูหัวกันนะครับ ตัวนี้อายุ5เดือน20วันครับ หัวก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามานับดูหัวกันดีกว่าครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ 10 หัวนะครับ รู้สึกว่า 80 จะดกกว่าครับ แต่ 60 หัวจะใหญ่กว่ากันเยอะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบศึกษาสายพันธุ์มันก็ฝากกดติดตามไว้ได้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ